นี่ หวายเรามีลูกหวายชื่อ
ได้เยอะได้เยอะ
ลูกผู้ชายจะชื่อน้องจวย น้องจวยเลย
สงสารลูก
If ประธาน
จงลาลูก
if ประธาน verb หนึ่งบวก if ประธาน verb หนึ่ง
มึง ลูกผู้หญิงชื่อน้องเบมน้องเบมน่ารักดีนะชื่อไหม
น้องเบม
If ประธาน verb หนึ่ง อีกประโยค
ต้องพูดดีๆนะเจ๊จะ
ประธาน will verb หนึ่ง
ต้องออกเสียงดีๆมันจะมาเป็นเวนน้องเวน
เบน น้องเบน
ประธาน will verb หนึ่ง
มันลอกแต่งาน
อีอ้อนลอกวิชาอะไรอ่ะ
วิดโลก
อะไรอ่ะอ้อ
ผิดเยอะไหม
ตอนสอบมิดเทอม
ไม่ใช่มันก็เขียนแก่ง
ใช่ นี่เราเดี๋ยวเราจะมาติวกัน นี่คือ if clause นะครับ if clause เขียนยังไง
ฮะ
if clause เขียนยังไง
CLAUSE
นี่เหรอเจ๊
เออ
USE
U S
เอาไปเปิดในห้องสอบเดี๋ยวมึง
ใช่เราจะยกกระดานนี้ไปเลย
อา
if clause
ศัยวิดีโอไว้
ร้อน ร้อนวิชาเพราะเพิ่งไปเรียนมา
ประโยคคำสั่งต้องเป็น verb หนึ่ง
อะไรนะ ประโยคคำสั่งเราต้องหาเกี่ยวกับ would กับ should แต่ถ้าเกิดว่ามันมีมาเราก็ใช้มันไปเลย subject บวก verb 1 subject บวก verb have บวก verb 3 perfect น้ำ perfect ว่ายังไง
Have บวก verb 3 Have has perfect อะไรล่ะ present หรือ past
perfect present ก็ได้
Have has บวก verb 3
เฮ้ย past มันต้องเป็น past
มันต้องเป็น
มันต้องเป็น have บวก
สิ
past
verb สาม
มันต้องเป็น have บวก verb สาม
เออต้องเป็น had บวก verb 3
เขียนอะไรกันนะ
ใช่
อันนั้นก็ต้องเป็น past อันนั้นก็ต้องเป็น
โอ้ย
have บวก verb สามดิ
ไหน
had ไม่ได้ had
If I had done I would have done.
เออ
If I did I would do.
Advance หรือเปล่าทำไมคุณครูไม่ค่อยเข้ามาเลยวะ
อันไหน
advance กูจำได้อย่างเงี้ยแหละใน advance
กด advance มันไม่ใช่หรอ
อะไรนี่ อะไรอีก อะไร อะไรอ้อมเขียนอะไรตะกี้นี้
ถูกแล้ว
ก่อน end
Advance มีสี่อัน
ไปถ่ายนู้น
อ๋อเจ verb สองบวก
ก่อน
verb แล้วก็
verb สองบวก would verb หนึ่ง
Advance มีสี่อันใช่ไหม
ใช่
น้ำมากระดานนี้ดีกว่า เราจะติวฝรั่งเศสกัน
ก็อีแท็กมันยังไม่ได้เขียน
มันจะติวอะไรให้เราเนี่ย แอมปักเฟ่โอ้เลขของสูง
แอมบัฟเฟ่
<laughs> กระจายไง
อีนี้แอมบาเฟ่มาถึงมาเดี๋ยวกูกระจายให้แล้วมันไม่เขียนกฎการกระจายมันเขียนแต่ R E S R E
หน้าประธานนู
ใคร ใคร
อีนี่
อะไรนะ
หน้าประธานนู
ประธานนู
หลังหาง
บวกด้วยกฎใช่ไหมคะ
Yep
ต่อไป
yeah
ให้มาอธิบายเรื่องเราให้ฟังหน่อย
จู นี่ของเตคีเขียนยังไงวะ
เออแล้ว
A N
กับการใช้
T E อักซอง แอ
เอาตรงไหน
เอาแล้วใช้แทน
อักซอง A Q
ใช่ใช่ถูกแล้วมัน
อองเต
สระเอ
ในกรณีที่อ่ะ has
เอออองเต้
R E E R E E E ไม่ใช่เออ
เรามาดูหน่อย
E
มันอยู่ในแอปบาร์
E เออโอ้ยกูเขียนผิดแล้วออนเตคเยอ
สมมุติยังไง
E U E U R
บอกไม่เยอะหรอกพวกแกบอกว่า
อองเต้เคียวมันเขียนอย่างนี้อีบ้า
น่าจะแบบเอาข้อสอบ
บ้าอันนั้นมันต้องออนเตคเยแล้วอีบ้า